สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนด้วยนะฮะ ก็กำลังจะตั้งราคานะครับ เดี๋ยวใครที่รอ Ranger Wildtrak นะครับ สาวก Ford บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสวยมากดุมาก หล่อมากเดี๋ยว ผมมาอัปเดตคันเก่าให้ก่อนแล้วกันนะฮะ รอตั้งราคานะฮะ ก็มี Mitsubishi Lancer นะฮะ CNG จากโรงงานสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะครับ ราคาหลักแสน ผ่อน 3,000 กว่าบาทเนี่ย แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งค่ายที่ใช้งานดีนะฮะ แล้วก็ประหยัดนะครับ เป็นตัว CNG จากโรงงานนะฮะ วันนี้ 12 12 นะครับ วันดีเดือนดี สิ้นปีแล้ว <laughs> ใครออกรถภายในเดือนนี้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ รับไปเลยน้ำมันเต็มถังนะครับ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ตามนะฮะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็เอกสารครบ ภายใน 2-3 วันอะนะครับ ถ้าเซ็นไปผลออกทันทีนะฮะ นะฮะ มาดูกันนะ เป็น Mitsubishi Lancer นะฮะ 1.6 GLX นะครับ CNG นะ เกียร์ออโต้นะ ปี 2011 นะครับ ในราคา 179,000 บาท 179,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ตกค้างงวดอยู่ที่ 3,611 บาท ก็ถ้าเฉลี่ยนะ ต่อวันเดี๋ยวผมคำนวณให้ 30 อุ้ย เท่าไหร่นะ 3,611 3611 หาร 30 แล้วกัน ตกวันละ 120 บาท เหมือนเราเช่าขับอะวันละ 120 ผมว่าสบายนะ แล้วคันนี้เป็น CNG จากโรงงานด้วยนะครับ ถือว่าประหยัดนะฮะ ได้เครื่อง 1,600 ด้วย เบาะหนัง คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ประวัติดี ไม่เคยชนนะครับ สีเทาดำสวยๆนะฮะ มันอาจจะแคบนิดนึงนะฮะ ไม่ค่อยสะดวกนะ ผมต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับ ผมไม่สามารถเข้าไปได้มันแคบแล้วรถจอดเยอะมาก ใครที่กำลังมองหารถเก๋ง 200,000 300,000 เนี่ยเรทเนี้ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ 300,000 ต้นๆก็มีนะไปยันถึง Accord นะ CRV ก็มีนะครับ ลองเข้ามาดูได้นะ ถ้าผ่านมาแถวลำลูกกาคลองหนึ่งนะครับ ลองแวะมาดูเสาร์อาทิตย์นี้เปิดนะครับ อยากซื้อ อยากขายนี่ turn ได้หมดนะครับ รับ turn ด้วยนะฮะ ใครมีคันเก่าอยาก turn คันใหม่ อยากได้รถครอบครัว อยากเปลี่ยนรถกระบะแคบคันเก่าเป็น4ประตูออโต้สวยๆอะไรเงี้ย อยากเปลี่ยนรถเก๋งเป็น4ประตูเกียร์ธรรมดาก็มีนะ หรือ7ที่นั่งก็มีมิวเซเว่นยังอยู่นะครับ CRV ก็มี นะอันนี้อัปเดตนิดนึง <laughs> อ่ะมาต่อกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้รถผ่อนราคาเบาเนี่ยคันนี้เบาสุดละนะตอนนี้นะครับสวยด้วย สีเทานะฮะ Mitsubishi Lancer GLX นะ CNG จากโรงงานกระจกปรับพับไฟฟ้าเลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ายางใหม่สีเส้นภายในเป็นเบาะหนัง สีครีมสวยๆ สะอาดสะอ้านนะครับ กระจกทำงานได้ดีนะฮะสมบูรณ์ ดูสะอาดนะครับ แอร์โอเคนะครับ เล่มคู่มืออยู่ในนี้ นะฮะ โอเคเบาะข้อสวยงามสะอาด ดูดีนะครับ นะฮะ ผ่อนเดือนละ 3,611 บาท หรือพี่ๆจะวางดาวก็โอ้ยผ่อนสบายกว่านี้นี่สบายแล้วนะฮะ หรือจะสบายกว่านี้ก็ดาวเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆก็สบายแล้วฮะ สบายสุดๆ เทียบผมว่าเทียบเท่ากับผ่อนมอไซค์ได้เลยนะเนี่ย ดีไม่ดีถูกกว่าด้วย นะโอ้โหแคบเหลือเกิน ผมดูทางแล้วไม่รู้จะไปได้ป่ะ นะอ่ะได้ดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้นะ ยางใหม่4เส้น นะฮะ อ่ะโอเคฮะ ขออนุญาต ไม่ค่อยสะดวกนะพี่นะเอ้ย ฝั่งนี้ผมขอเปิดแค่นี้ก่อนตอนนี้ผมอยู่ในช่องแคบมะละกอฮะช่องแคบมะละกา <laughs> ก็ด้านหลังลงได้เท่านี้คือสุดแล้ว ทำงานได้ดีแล้วก็สมบูรณ์นี่พี่ดูมันตัวมันเบียดแล้วอะ เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่านะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับก็กระจกทำงานได้ดีนะฮะ แอร์รู้สึกได้นะครับ โอ้ผมไม่น่าเชื่อว่าผมผ่านตรงนี้ได้ แต่ก็เหนื่อยเลยแค่ผ่านนี่ยังเหนื่อยพี่ <laughs> สปอยเลอร์หลังนะฮะ นี่ ก็ถ้าแต่งก็แต่งแนว EVO นะแต่ทางที่ดีไม่ต้องแต่งครับขับเดิมๆนี่แหละ สวยงาม สไตล์มิตซูบิชิ โอเคนะฮะ ก็ ถือว่าแจ่ม สีสวยดี นะ มาดูอึ๊บ CNG ในฝั่งของ Toyota ก็มีนะครับมีเป็น Vios นะ CNG จากโรงงานเลย นะกระจกหลังลงสุดนะครับลงสุดก็คือเท่านี้ นะสุดแล้ว เบาะภายในสีครีมสะอาดสะอ้านนะครับดูดี อึ๊บ เป็น ลำโพง4ตัวด้วยแล้วก็มีเท้าแขน นะฮะดูดี นี่ฮะดูสะอาด จะซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มเลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกัน กลับมานะฮะ นี่ฝาถังน้ำมันเนี่ยบอกได้ถึงว่าเติมได้ถึง E20 เลยนะครับตรงนี้ ประหยัดนะฮะ พร้อมถังก๊าซ CNG ด้านหลังนะครับ มาจากโรงงานนะฮะ อันนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานเลยโดยตรงนะครับ โอเคนะก็จะเหลือพื้นที่นิดๆหน่อยๆนะครับก็พอใส่ของได้ นะกระเป๋าสัก2 3 4 ใบเนี่ยก็พอได้อยู่นะครับ ก็จะยัดกันนิดนึงนะ2 ใบนี้สบายๆยางอะไรอะไรอยู่ครบนะครับตรงนี้นะ กรกุญแจนะครับอยู่ นะฮะไฟส่องสว่างนะติด นะครับตรงนี้ โอเคนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าผม ผิดพลาดเรื่องข้อมูลต้องขออภัยนะครับ ถ้าป้ายแดงเนี่ยผมแนะนำไปดูมอเตอร์โชว์นะช่วงนี้จะมีงานมอเตอร์โชว์อยู่ นะครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ถ่ายบ่าย 3เริ่มขี้เกียจ ก็จะมีฝุ่นบ้างนะครับแต่ว่ารับรถล้างพ่นเคลือบให้อย่างดี ตามนี้นะครับพี่ๆนะใครที่มองหารถราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ผมแนะนำคันนี้นะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพราะเติมก๊าซ CNG นะฮะ ใช้งานดีนี่ นะครับเติมน้ำมันเติมก๊าซก็เติมตรงนี้ คราวก่อนนี่พี่เขาถามมาผมก็ลืม นะ ก็ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูข้างในกันต่อ เข้ามาด้านใน ก็ เลขไมล์ ถ้าดูไม่ผิดนะ130,000นะครับตรงนี้นะ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ 37,000 กิโลนะฮะรอบเครื่องยนต์นิ่ง นะฮะ อุ้ย ตกใจป้ายข้างหน้าตะกี้ขับตามยาริสคันหนึ่งป้ายแบบนี้เลย นะฮะ กระจก ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ทำงานได้ดีนะครับแล้วก็กระจกมองข้าง นะครับทำงานได้ดี แทบไม่ได้ยินเสียงด้วยนะครับ อันนี้เป็นเดี๋ยวผมเปิดให้ อันนี้เป็น CNG นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วจะให้พี่เห็นยังไงเนี่ย ผมจะถ่ายให้พี่ดูว่า เวลากดแล้วรอบเครื่องยนต์มันจะ ขอโทษนะครับ เท้าผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ หนึ่ง หนึ่งอ้าวพี่จะเห็นอยู่นะหนึ่ง สอง สาม อันนี้ ระบบก๊าซนะครับ จะขึ้นขีดเขียวๆนะรอบเครื่องยนต์มันนิ่งแล้วก็ปิดเลยครับ ถ้าจะใช้น้ำมันอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนเป็นก๊าซก็ได้นะครับหนึ่งสองปิดแล้ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ เครื่องยนต์ไม่กระตุกแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะเยี่ยมมากนะฮะแล้วก็กุญแจรีโมทด้วยนะครับ พิจารณาเอา179,000 บาทกระจก ขึ้นสมบูรณ์นะครับ พิจารณาเอาเด้อผ่อนเบาๆสบายๆนะฮะไฟติดนะครับ พี่จะเห็นตรงนี้นะตรงนี้ครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะฮะ เครื่องเสียงก็
ยังไงก็ happy long weekend สำหรับ investor ทุกๆคนเลยนะครับแต่ก็แน่นอน
อันนี้วิทยุนะครับทำงานได้สมบูรณ์ นะ เยี่ยมลำโพง4ตัวเลยนะวีออสผม2ตัวเองคู่หน้านี่ได้4ตัวด้วย เนี่ยฮะ
Easy FM.
เยี่ยมนะถือว่าเยี่ยมนะครับลำอ๋อปิดนี้ปะโอเคนะครับโอเคนะครับ ที่จุดที่เขี่ยบุหรี่ก็มีนะครับยังอยู่นะเกียร์ก็สวยดีประมาณนี้นะครับขับง่ายนะวางแก้วน้ำใส่เหรียญได้นะครับ ตรงนี้มีที่ใส่ของด้วย2ชั้นนี่นะครับได้ โอเคนะฮะก็เบื้องต้นประมาณนี้นะพี่นะ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมีรีวิว Ford Ranger Wildtrak นะครับ เป็นปีแล้วอะไม่ได้ถ่ายครับ รุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่า สุดยอดแล้วคันนี้ปีใหม่ด้วยนะครับคันนี้สรุปให้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้รถราคาเบาๆนะผ่อนสบายๆนะฮะผ่อนไม่เกิน 4,000 นะกลับบ้านปีใหม่นะครับ จัดไปเลยนะซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ ในราคา 179,000 บาทนะฮะเป็น Mitsubishi Lancer 1.6 GLX CNG จากโรงงานเกียร์ออโต้ปี 2011 179,000 บาท เครดิตดีมีประวัติสินเชื่อ ส่งตรงตลอดเข้าเงื่อนไขฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ตกค้างงวดอยู่ที่ 3,661 บาท เฮ้ย 3,611 บาท สมองผมไปแล้ว 3,611 บาทนะ ตามนี้นะครับ เสาร์อาทิตย์วันนี้วันเสาร์เนาะน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ ใครจะมาก็มาได้เลยนะครับ แต่แนะนำมาประมาณ 10 11 โมงขึ้นไปแล้วกัน นะครับ หรือจะโทรก็ได้นะเบอร์ 0852491987 นะตอนนี้รถแน่นนะ จัดไปเด้อพี่เด้อนะ12 12 ไม่มีอะไรพูดเฉยๆ ออก <laughs> รถภายในสิ้นเดือนสิ้นปีนี้ เอาไปเลยน้ำมันเต็มถังนะครับ วันรับรถนะครับเนี่ยหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเติมให้นะฮะ ใครจะออกนะ รีบพิจารณาเอาเองแล้วกัน 179,000 บาท เดี๋ยวเราไปดู Ranger นะสาวกฟอร์ด ต้องดูนะ หรือใครมีกระบะมีโครงการ ปีใหม่เปลี่ยนรถใหม่ดีไหม จัดไปนะครับ เอาคันเก่ามา turn ได้นะครับ หรือจะขายอย่างเดียวก็ได้นะฮะ อย่างบางคนมีรถหลายคันไม่ได้ขับบ้างก็ขายเถอะ ครับ <laughs> บางคนต้องต่อภาษีเสียภาษีอะไรเงี้ย ไม่ได้ขับเลยจอดอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็แนะนำนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็แนะนำนะครับ ขาย นะฮะ รับซื้อต่างจังหวัดก็รับซื้อนะครับ รับ turn ด้วย นะฮะ ตามนี้นะครับเบอร์ 0852491987 รายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปอีกทีนะครับ ตรงช่องคอมเมนต์นะพี่นะ ความคิดเห็นนะดูตรงนั้นได้เลยนะครับผู้เจ้านี้หมดสวยๆนะครับ แสงมันจะเริ่มน้อยละ ช่วงนี้ก็หนาวๆนะครับกลางคืนหนาวกลางวันก็ร้อน นะตะกี้เห็นก้อนเมฆไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะฮะ ก็ภาคใต้น้ำน่าจะลดแล้วแหละนะครับ น้ำท่วมยังไงก็ขอให้ ลดลงเร็วๆนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็ระวังโควิดนิดนึงนะครับ เริ่มกลับมาอีกครั้งนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูเรนเจอร์ต่อเลยครับผม สวัสดีครับ